ลุงโทนี่เตรียมงัดหลักฐานครับหลังถูกโยงกรณีซื้อช่างสักกิน สวัสดีครับผมชาปปี้และนี่คือ Social What นะครับไปที่เรื่องราวของเราวันนี้กับลุงโทนี่เตรียมงัดหลักฐานหลังถูกโยงกรณีเน็ตไอดอลชื่อดังครับแชทซื้อตัวช่างสักจากกรณีที่กลายเป็นประเด็นที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากใน TikTok นะครับเมื่อมีผู้ใช้รายหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปร้องขอความเป็นธรรมและเตือนภัยหลังจากเจ้าตัวได้รับผลกระทบ จากเน็ตไอดอลชื่อดังครับผมแชทมาจ้างให้ไปสักนอกสถานที่นะครับซึ่งช่างสักอยู่ที่กรุงเทพแต่บ้านของเน็ตไอดอลชื่อดังคนนั้นอยู่ต่างจังหวัดซึ่งระยะทางไปและกลับรวมกันแล้วกว่า แปดร้อย กิโลเมตรนะครับผมและก็มีเนื้อหาภายในแชทนะครับโดยช่างสักรายนี้ได้เล่าว่าเน็ตไอดอลชื่อดังมีการแชทนอกเรื่องนั่นคือขอดูของลับอีกทั้งยังมีการเสนอเงินเพื่อขอเลี้ยงดู
เขาเป็นคนแก่ผมขาวๆแล้วกันเขาได้ inbox ในการที่ว่าจะมาสักกับผม แต่ว่าขอเป็นการจ้างไปสักนอกสถานที่คือที่บ้านเขานะครับ ผมอยู่กรุงเทพห่างจากเขาไปกลับก็ประมาณ แปดร้อย กว่ากิโล คือได้ตกลงเรื่องการสักว่าผมจะไปสักให้เขาที่บ้านนั่นแหละ แต่ในแชทก็จะมีการที่ว่าเขาเริ่มพิมพ์แปลกๆมาแบบว่าขอดูของลับได้ไหม เท่าไหร่พี่ก็จ่าย เป็นแฟนกับพี่ได้ไหมมาอยู่กับพี่ได้ไหมหรือพี่เลี้ยงเลี้ยงดู
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปครับทำให้ชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายโดยส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้ไม่ใช่รายแรกที่ถูกเน็ตไอดอลชื่อดังกระทำการแบบนี้โดยเราจะลองไปดูแชทนะครับว่าเขาคุยกันว่ายังไงบ้างครับมาไหมไปสักเลยพี่อ่านไม่ทันลุงฮ่า มาครับพี่ให้เราสองหมื่นสักเฉยๆใช่ไหมพี่ไปกินไปเที่ยวด้วยกันถ้าจ้างไปสักผมโอเคครับพี่จ้างมาสักเอาเท่าไหร่ต้องดูงานและรายละเอียดของงานสักครับพี่ครับแล้วก็มีนะครับข้อความที่ปิดไว้นะครับผมไม่ได้ครับลุงฮ่าฮ่าไงไม่ได้ครับพี่จ่ายเงินผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับครับเจอกันค่อยว่ากันครับพี่รวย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 อ่าโดยในแชทนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับและเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับชาวเน็ตนะครับได้เพ่งเล็งไปที่ลุงโทนี่ครับมักจะทำคลิปบันเทิงให้ชาวเน็ตได้รับชมกันนะครับผมเมื่อโดนกระแสโจมตีแบบนี้ลุงโทนี่ก็ไม่อยู่เฉยครับออกมาทำคลิปโดยมีเนื้อหาว่าสวัสดีครับกระแสข่าวเข้ามาเยอะมากนักข่าวโทรหาลุงโทนี่เยอะมากข่าวแต่ละสำนักก็เอาไปลงเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะลงให้ดูทั้งหมดว่าแชทเป็นยังไงแชทแบบไหนลุงจะชี้แจงทั้งหมดการขายน้องกินต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้และใครที่คอมเมนต์แบบไม่โอเคเตรียมด้วยนะครับคำขอโทษขอเป็นเงินสดครับ
ก็ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับก็กระแสข่าวออกมาเยอะมากนะข่าวโทรหาลุงโทนี่เยอะมากครับแล้วก็ข่าวแต่ละสำนักก็เอาไปลงเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุงจะให้ดูทั้งหมดนะครับว่า แชทเป็นยังไง แชทแบบไหนนะฮะลุงจะชี้แจงทั้งหมดนะครับแล้วก็การขาย นะฮะการขายน้องกิน ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้ ขอบคุณนะครับแล้วก็ใครที่คอมเมนต์ไม่โอเคก็เตรียมด้วยนะครับ คำขอโทษ นะฮะคำขอโทษขอเป็นเงินสดครับสวัสดีครับ
บอกเลยว่าไอ้บอลนะครับฉลามกัดไปแล้วฮะ ใช่นั่งถ่ายคลิปอยู่มันเล่นเกมอะไรข้างๆเนี่ย โดยหนุ่มช่างสักนะครับก็ได้ออกมาแฉยับครับว่าลุงเน็ตไอดอลหลอกจ้างงานแต่กลับชวนสยิวกิ้ว โดยหนุ่มช่างสักนะครับมีการเผยแพร่หลักฐานนะครับเป็นข้อความสนทนาผ่าน Facebook โดยพบว่าเน็ตไอดอลชื่อดังที่หลายคนมักจะคุ้นชินกันนะครับทักมาจ้างให้เดินทางไปสักนอกสถานที่และเป็นเงิน สองหมื่น บาทก่อนจะหว่านล้อมขอแอบมีอะไรกันทางผู้โพสต์รีบปฏิเสธนะครับผมโดยช่างสักคนนี้นะครับยังโพสต์เล่าเรื่องราวรายละเอียดอีกว่าเตือนภัยนะครับ
คือเขาก็พยายามจะล่อลวงผมตลอดแต่ผมก็ไม่โอเคแล้วทีนี้เขาเริ่มไม่พอใจที่ว่าผมไม่ยอมมีอะไรกับเขา แล้วเขาก็จะมาพิมพ์เขาพิมพ์มาหาผมนะครับน้องไม่ยอมมาอยู่กับพี่เลยไม่ยอมไปเดินดูแลพี่เลยคือผมเป็นช่างสักครับผมไม่ใช่เป็นเด็กเอ็นที่ต้องเดินไปตามดูแลคุณคุณไม่ได้จ้างผมมา คือในงานคุณไม่ได้จ้างผมมาเชิงนั้นน่ะคือผมก็ไม่ได้รับด้วยแล้วคุณบอกว่าถ้าไม่โอเคก็กลับบ้านได้เลยเพราะผมไม่ยอมมีอะไรด้วยจะมาเซตหยอกผมเฉยเลยผมก็ไม่ยอมดิแล้วทีนี้ผมก็บอกได้ผมกลับบ้านแล้วเขาจะบอกว่าจะช่วยค่าน้ำมันคือผมขับรถจากกรุงเทพนะครับแล้วไปสักให้คุณคุณจ้างผมมาสองวันเนี่ยผมอยู่กรุงเทพอ่ะ ผมได้เงินกี่บาทถ้าสักอยู่กรุงเทพสองวันคุณคิดดูว่าผมเสียเวลาทั้งขับรถทั้งอะไรขับแปดร้อยกิโลนะครับไม่ใช่แปดกิโลคุณจ้างมาเป็นเด็กเล่นเลยคือคิดว่ามีตังค์แล้วจะทำอะไรก็ได้จะติดตามคุณคอยช่วยเหลือคุณตลอดคุณจะแก้ปัญหาอะไรก็ได้จะทำอะไรกับคนที่คุณจ้างมาอย่างนี้ก็ได้มันไม่ถูกครับคุณให้เกียรติเพื่อนร่วมโลกนิดนึงนี่คือพอผมไม่สักมายกเลิกงานมันไม่ใช่ผมเสียเวลาครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ผ่านมาคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับแล้วก็เตือนภัยพี่ๆช่างสักทุกคนที่ ถ้าเขาจ้างไปสักเนี้ยก็ระวังตัวนิดนึงครับเพราะว่า ตามนั้นน่ะที่ผมเล่าไปผมเพิ่งเจอเหตุการณ์เนี้ยเมื่อวานเลยนะครับแล้วผมก็เอามากลับบ้านมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังวันนี้แล้วก็มีเรื่องของน้องผมอีกเรื่องนึงแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่านะครับ
นี่ก็คือเรื่องราวนะครับของหนุ่มช่างสักนะครับที่ตอนนี้นะครับได้ออกมาแฉ ลุงเน็ตไอดอลชื่อดังและทางด้านลุงโทนี่ก็ได้ออกมาพูดว่า
ประมาณนี้นะครับผมมีหลักฐานทุกอย่างผมไม่ได้พูดลอยๆผมแคปไว้ได้หมดแล้วเจอกันครับ
อ่ะเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขามีหลักฐานครับนะฮะทนายเขาก็บอกว่าเขามีหลักฐานเราก็มีหลักฐานต่อไปเนี้ยนะฮะก็ต้องเป็นให้ขั้นตอนของกฎหมายละ
ครับ
นะฮะยังไงผมก็ต้องมอบตัวนี้ นะฮะให้กับทนายไปจัดการ
ครับ
นะฮะให้ทนายไปจัดการแล้วก็คลิปเสียงถอดคลิปมาแล้วก็ประมวลคำพูดเดี๋ยวถอดคลิปให้
ครับ
นะครับแล้วก็ไปจัดการ ไม่พูดถึงขั้นตอนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับมันก็ต้องว่า
เออเดี๋ยวเราเอกสารตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับฝากด้วยนะฮะสำหรับใครที่อ่า โดนเคสแบบนี้นะครับบางคน บางคนนะครับบางคนอาจจะอยากดังอยากมีงานอยากโน่นนี่นั่นแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราจะดังเนี่ยเราดังด้วยตัวเองหรือเฮ้ยบุคคลคนใดคนหนึ่งช่วยเราได้นักข่าวช่องไหนก็ตามครับไม่ต้องโทรหาผมแล้วครับดูตามนี้แล้วก็คลิปน้องแค่ล้านสามเองมีเรื่องพวกนี้ นะฮะเป็นข่าวแต่ทำไมลุงโทนี่ช่วยเหลือคนสิบ สิบหกล้านวิวสิบเจ็ดล้านวิวสิบกว่าล้านวิวทำไมไม่เอามาเป็นข่าวให้ผมบ้างผมถามหน่อยเถอะครับไอ้สิ่งที่ผมทำความดีเนี่ย ผมช่วยเหลือคนเนี่ยทำไมไม่ไม่ไม่ออกข่าวให้ผมบ้าง แต่ลุงไม่ท้อนะครับลุงไม่ท้อลุงก็จะทำดีต่อไปคลิปนี้นะครับ ดูไว้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อลุงนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อลุง รอคดีมันจบ
ใช่มันก็ต้องพิสูจน์กันไง
อ่ะพิสูจน์กันครับมันต้องพิสูจน์กันรอคดีมันจบแล้วเราค่อยมาว่ากัน
นี่นะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าหลักฐานนะคะที่ทางลุงโทนี่จะออกมาหรือว่าจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากทางช่างศักดิ์นะครับจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามเลยนะครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับโซเชียล วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับจะไปจับปลาฉลามครับผมใช่ไหม <laughs>